สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีที่ช่องต้าวเบิร์ดครับ เลิกงานไปที่เรียบร้อยแล้ว เลิกงานไปที่เรียบร้อยแล้ว โอ้ย
มายิงเล่นได้ปะดิเป็นลายเล่นไปดิ
ยิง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 มันจะออกกล้องยิง
ไม่ออกของให้เรียนเรา ระเบิดให้เรียนกล้องเราเพชรมากเลย
จะออกกล้องโอ้ย
กลับมาบ่
เดี๋ยวพอแหลมพอแหลม
เต้ย
เดี๋ยวพอแล้ว
พอแหลมครับโทนพอแหลมครับโทน
โอ้ลีลาเถอะวะ ลีลาเถอะวะ โอ้ลีลาเถอะวะ ก็เลยท่าท่าท่าเชิญท่าท่าเดี๋ยวมาให้เมื่อน้ำเลยนี่ คุณรถเพื่อนละม่อนโอ้เหยียบโอ้ย
ตามมา
ม่อนครับ โอ้ผู้สาวหลายพี่น้องลั่นเนี่ย ผู้สาวหลายหลายมีแต่แบบบึมบึมเลยปะ มาอิงอิงไปให้หยังห้องแต่ไอ้เบิดขึ้นมาอิง อิงห้องแต่ไอ้เบิดขึ้นครับพี่น้อง
ที่
ห้องแต่ผมเบิดขึ้นไอ้ไอ้ไอ้เส้นห้องใส่
ที่
ง่วงหน้าไปไหนไปที่มันก็งิก
อู้ทำเป็นท้ายคลิปก็เออโยนให้แต่ข่อยนี่ละมาถ่ายคลิปแน่น่ะน่ะ
เอองิกหน้า
โทษ มันมาคัก
เดี๋ยวพอแหลมครับโทนด้วย
ไปเล่นกันเด้อเดี๋ยวไปแตกกันมาแบ่งกันมา
งานแล้วฮะ
มารอบแป๊บนึงครับพอแหลมครับโทนยังบอกมา นั่งก็แขกเรื่องวันนี้นะ
แต่เมื่อกี้โทษน้ำเนี่ย
ผู้สาวเราให้ที่ไหนที่ต่อ
โทษน้ำเนี่ยโทษน้ำเนี่ย
เว้ยเอ้ย
ผู้สาวให้ที่ไหนที่ต่อ
เอียงก็เอียงหอม
บอกว่าจัดทีมเออจัดจัดจัดที่วันก็ได้ทิปร้อยเช้า
บ่ได้ตีบอยู่ลอยเศร้ามื้อนี้
เออเบอร์ผู้สาวผู้สาวผู้สาวมักเพิ่นดิผู้สาวกัดปากที่อยู่เบิร์ดกูกินไม่แท้ฉันผู้สาวว่า
ข่อยก็เลยว่าไม่ได้แดกกูหรอก
โอ้ยคันคันคันแม่นมันอยู่ไกลซื้อคันแม่น
ขึ้นรถตู้แล้ว เอาขึ้นรถแล้วไหม
คันแม่นคือจังอยู่อยู่วัดบึงท้องหลางเนาะมึงเช็ดหรือวะหรือว่า
ไม่เห็นแต่มันเดาโต๊ะใส่ไฟงามงามงามอยู่
เขาเขาอยู่เขาเขาอยู่ข้างหน้าไหมเขาพาไปของหน้ามันเลยเสียไปเสียแล้วว่าเตะพนะ
เออ
ซ่อนเขาเดียว
บอกปานกูอยู่ไกลมึงเนาะกูอยู่บักไก่
เห็นปากอยู่
เออ
บอกว่าปานจะบอกกันหูเลียงบอกกันดีกับใส่ไฟกูอีกแล้ว
ไปเช็ดแล้ววะพี่
แม่นแม่น
โอ
ใส่ไฟกูอีก้แล้ว
เอาไปแล้วตามหา
อยู่คนละปากคนละฟังเลย
โอ้ โอ้สาวสาวพี่น้องสาวสาว สาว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 
เราอย่าฟังมันสิ
อิงเช้าอิง อิงเช้าอิง
บ่บ่บ่โอ้เดี๋ยวไปหาลูกนะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวว่าว่า ขันออกเต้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 ขันออกคลิปเด้ทำผิดบ่บ่ถ้าเป็นผู้สนใจเลยคือเด้อ ขันออกคลิปเด้
โอ้ยมาหาบอกว่าข่อยผมว่าเป็นคนจังสั่นป้าเบิดบ่เป็นเจ้าของยังมาบอกใส่เจ้าของยังมาหาเว้าซ่องกระจกใส่เจ้าของ
ย่าน ใจใจใจ
ยังมาหาเว้าซ่องกระจก
โอ้เหมือนแบ่งทราบผมนี่
เป็นคนจังสั่นดอก
โอ้ยคนเฮานี่คันบ่เป็นนี่บ่ว่าผู้อื่นเด้
แม่น
เห็นคอยเป็นคอยเป็นจังสันอีหลีแน่ๆไปจูดไฟเพิ่นน่ะดับซ้ำนั่นน่ะ
เฮ้ยรับบ่แม่นไป้
โอ ยนอนอนอ
มึนอีหลีเนาะมึนดีเนาะ
โอ้ย
มึนจะเป็นมึนนะมือเนาะ
เอามือเขาบ่ได้มึน หน้าผากคอยเองมึน
หน้าผากมึน
หน้าผากมึน
โทษโทษเรียนสั่งเขาบ่รับสายมา
น้องเสร็จงานแล้ว
ไอ้โทษไปใส่แล้วก็บ่ขึ้นรถน้ำมู
เสร็จงานแล้วขันจะกินขันจะกินข้าวอยู่นี่มันกับคนหลาย
เขาเอาห้องเขาไปรถไปล่ะ
ไปหาเซเว่นดีกว่า
ไปเป็นเซเว่นได้ยังพอเขาจะได้แตกจะได้แตก
จอดเซเว่นดีกว่าครับแต่ว่าตอนนี้ถ้าบุคคลสำคัญ
ไม่แม่น ไปไป
พ่อใหญ่แหลมครับคนเลี้ยงช้าง
คือบ่เป็นเนาะ
จะไปไทยบุ
เดี๋ยว มูก็ลากก่อนเข้าไปเขาเหลือบักหลายกองไหม
เอาไปเบิดแล้วนะ
เห็นบ่มี ไปสอง
วันนี้เขาก็จะขึ้นมาพักแรมครับวันนี้ พี่น้องโยมผู้ใดโยเขตบึงท้องหลัง มาหาได้ด้วยครับ สิ่งนี้มาสู้กินนะ
คือหยังล่ะมาสู้กิน
เออกินยังกินยังก็ได้ครับ
น้ำสะอาดสะอาด
โอ้น้ำจากประจันทางนั้น บ่คือแล้วนั่น บอกแน่บ่คือแล้ว
อยากกินน้ำสะอาดสะอาด
บ่ อ่าทำไหน
อยากกินไม่สะอาดสะอาด
สะอาดทำไหนอ่ะ
คือว่าภายนอกเขาเป็นสัตว์ หาเห็นสาวให้เลยวะ
บอสเราไปหาเอ้ยเล่าละที่บ้านจองโต๊ะให้กันนะ อาจจะเมื่อทรงทางกันตัวเนาะธรรมดาเอฟซี
เออประมาณนั้นแหละ
อันเอฟซีสาวน้อยเขาต้องเมื่อทรงทางกันตัว
เออเมื่อทางไปห้องเมืองก่อน
เอารถไปจอดข้างนอกก่อนไปเลยครับ เจ้านายไม่จะออกไปเลยเนี่ย
แท็กซี่มาแบบ แต่คนไหนมันงานมัน โอ้ยโอ้ย
อ่ะโอเคพี่น้องไปพอกันอยู่เซเว่นครับเขา นี่ก็พี่น้อง ขอบคุณครับ ฮอดเซเว่นแล้ว แท็กซี่จอดเป็นแถวเลยไหม นี่ยังเนี่ย กดเอาเงินบ่ กดเอาเพื่อจะสองสามร้อยในมีบ่มีพอบ่
เนี่ย ตัวพ่อแล้ว
ที่แม่นบ่
เออ เออมีอยู่อยู่ เดี๋ยว
อันนี้อันนี้
ลุงมาให้นะ
กดเงินบ่นี่
เดี๋ยวยังหันเดี๋ยวจักจักหน่อย
ฮะ
ฮะฮะเอาจักหน่อยผมกดมาหาหน่อย
จากสองร้อยเนี่ยมีบ่
ผมกดมาหาหน่อยผมกดมาหาหน่อย
เอามา
เอาไปในที่เลยคุณละ
โอ้เมาเหรอ
ผมพากันเมาครับ กูอยากเมาอยู่มัน เห็นเขาเมากูพอเปิดใจอยู่
นี่ยังก็หาม
ฮะ
นี่ก็
เมาก็แบบเมาก็สิตายมันไม่พูดอะไรให้กิน
ว่า โอ้
ไอ้ ผู้สาวเขาจะเงื่อนไขขอ คิดในใจกูเอาเหล่าแท้เลยเพราะกูอยากกินเหล้ากูไม่อยากได้เงินหลาย
อืม
กูต้องมารีดเหล้าให้เดียว
โอ
ให้แต่เงินเลย้ ตาย แบ่งไม่ แบ่งไม่
ว้าย เซ็นเซอร์ดีไปนั่นบ่เดี๋ยวนี้
แต่แบบมันไม่หลาย
มันได้แล้ว อ้าวใหญ่เติบตัวเซเว่นนี่ไหม ห่วย ตาต้นน้ำห้อนนี่ร้อยเดียวเองหมดเลยเนี่ย ร้อยเก้าสิบเก้าเนาะ ใช่
ผมก็แบ่งหาร้อยไปเอาของก่อนดิใจ
บอก เรียกง่ายไปท่านเถอะ
เขาเรียก
ขอบคุณหลายๆล่ะเอ้ย
ก็พี่
มึงนี่เป็นน้องรักไอ้ดีวะ
ก็พี่ฝันอยู่สิตื่นเถอะ
น้องรักไอ้ดีวะ
ตื่นเถอะ เนี่ยกินอะไรดีอยู่ด้วย ที่เป็นหาวันเนี่ย คืออะไรได้บอก ผู้ใหญ่ว่าขาโผล่ กูเป็นขาโต ขาโต มันไม่ใช่ขาโตขาโตขาโตเราอยู่เมืองไทยเราต้องเว้าไทย
โอ้แอปเปิล โอ้ยมันเราจะกินแอปเปิล
เฮ้ย
อ่ะบีบน้ำเออ อ่ะ ใส่พนินครับไปบีบน้ำ
ใจเออ
เออเดี๋ยวใจ
แย่งบ่
ที่ที่บีบเพื่อ โอ้บ่มีแนวแพงๆจักสี่ห้าหมื่นเนาะสิซื้อกินนะ เอาหยอกอยู่เลยครับพี่น้อง
ไปกับไปไปน้ำกันสิไป
เดี๋ยวจะออกก็ดอกคาอันนั้นนะโอ้บ่ได้อะไรสุดด้วย
เออเอาเลยครับเอาเลย
ก็ดอกครับ
ไปใช้เบิดเหรอพนักงาน ฟังหุ่นเบิดเลยเหรอ
ด้านหน้าเลยค่ะลูกค้า
ทางนู้นเลยเหรอครับ โอ้พนักพนักงานก็น่ารักนะครับ พนักงานเซเว่นน่ารักจังเลย โอ้ยอย่างแช่เดี๋ยวผู้สาวเลยครับเบิดมือสิละมือนี้
ของวิวได้แล้วนะคะ
อันนี้ก็ นี่ด้วย ปิ้งให้ด้วย นะคะ
เอ่อ
โอ้พนักงานเซเว่น น่ารักพนักงานเซเว่นก็น่ารัก
เอา member ไหมคะ
ค่ะใส่ละสูพนิน ไม่ใช่ละมาแม่
เอา member ด้านหน้านะคะ
เดี๋ยวนะครับยังไม่หมดเลย ได้ไปมาแม่ กินยังล่ะโอ้ยกินอะไรเนี่ย
อืม
เบื้องเหลืองหมดแล้วพุ่นน่ะ
กินนมนะ
โอ้ จนเหลืองหมดเนี่ย อ๋อนี่ ไม่เห็นยังอยู่บ่กันเนี่ย เอาละเอาละเอาละ โอ้ยมาฉันมา
กูรู้ว่าสิกินยัง หลายอย่าง
ใจพลทหาร พลทหารโนมิน่ากิน พี่เว็บวะครับ โอ้ยพี่วะฉัน เป่าหนึ่งไปไงบ่วะ เอ้า โอเคพี่น้องคลิปนี้ก็จะไว้เท่านี้ก่อนพบกันคลิปหน้าครับขอบคุณสวัสดีครับผม